And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการแข่งขัน BCL ใน PES 2021 นะครับเนื่องจากว่า eFootball 2022 เลื่อนการอัปเดตไปเป็นต้นปีหน้าเลยนะครับเรามาแข่งต่อซีซั่นที่ 78 ครับ full สโมสรปัจจุบันนะครับคู่ที่ 38 มาดูคู่นี้เลยนะครับระหว่างบาร์เซโลนาพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแหม2นัดแรกเนี่ยเสมอกันไป 2-2 ทั้ง 2 นัดนะครับเรามาชมนัดที่ 3 นัดตัดสินนะครับปารีสจะเล่นโดยคุณจิมมี่ครับบาร์ซ่าจะเล่นโดยคุณมานครับ
สวัสดีครับผมจิมมี่ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมมาฝากเชียร์ด้วยนะครับ
เรามาดู line up full team นะครับฝั่ง full ปารีสของคุณจิมมี่นะครับ 4-3-1-2 ครับประตูเนี่ยเป็นเคเลนาบัสนะครับคู่เซนเตอร์เซอร์เคิลลามอสกับเพสแนลคิมเพมเบ้นะครับแบ็กซ้ายนะครับเลแวนคูซาวาครับแบ็กขวาอัสซาพาคิมี่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับเลอันโดปาเรเดสนะครับมิดฟิลด์ตัวกลาง2คนมาโกเวเรติกับอีดิซ่าเกนะครับเนมาก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะคู่ซุนน่าก็ใช้เป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ยืนคู่กับลีโอเนล Messi นะครับวันนี้ Messi จะได้กลับไปเจอกับบาซ่านะครับฝั่ง full บาซ่าของคุณมานครับ 4-2-1-3 นะครับประตูเป็นมาร์คอันเดรทาสเกนนะครับคู่เซนเตอร์เคมองลองเล่กับคิลัดปิเก้นะครับแบ็กซ้ายจอร์ดี้อาบ้าครับแบ็กขวาเซเจโนเดสนะครับมิดฟิลด์ตัวรับเซโจบุสเกตนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางเฟงกี้เดยองครับตัวรุกฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับปีกซ้ายอันซูฟาติครับปีกขวาอุสมันเดมเบเล่นะครับหน้าเป้าก็เป็นเมมฟิสเดอปายนะครับซีซั่นนี้เป็น full สโมสรปัจจุบันนะครับใช้นักเตะยึดตามเรื่องจริงในชีวิตจริงเลยครับสโมสรไหนซื้อตัวนักเตะคนไหนมาอัปเดตตามนั้นเลยนะครับผมเกมเริ่มนะครับทางฝั่งปารีสของคุณจิมมี่นะครับจะเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดสีขาวคลิปแดงนะครับส่วนบาซ่าของคุณมานครับบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดทีมเหย้าของบาซ่านะครับสองนัดแรกเนี่ยกินกันไม่ลงนะครับเสมอกันไป 2-2 ทั้ง 2 นัดนะครับนัดนี้เป็นนัดตัดสิน เอาแล้วลามอสออกสนามไปแล้ว <laughs> วิ่งย้อนเยอะไปหน่อยครับแล้วกูตี้จ่ายมาตรงนี้อันซูฟาติยิงติดบล็อกเมื่อกี้ลามอสเหมือนแบบ <laughs> ผมยังไม่พร้อมลงสนามผมขอไปพักก่อนเหมือนในชีวิตจริง <laughs> ยังไม่ฟิต <laughs> เอ้ย ยังได้ครองบอลต่อนะครับคุณมาน กูตี้ จ่ายสั้นๆครับเจเรียบ้าเบิร์นอันซูฟาติโดนลามอสอ้าวลามอสหลุดตำแหน่งไปแล้วนะครับอันซูฟาติได้เปิดเข้าไปคูซาว่ามงเคลียร์ออกมายังเข้าทางเฟกกี้ดิยองครับดีดลูกนี้อ้าวมาเข้าทางวัยรุ่นปารีสนะครับเล่น one-two กันสั้นๆกับ Messi แต่แหมรีบเบิ้ลไปหน่อยครับ เสียจังหวะไปนะฮะบอลกลับไปเป็นฝั่งของคุณมานได้บุกต่อครับ คูตินโญ่ เดอปายโดนประกบ2ครับเนมาลงมาช่วยรับด้วย เป็นบอลของคุณจิมมี่จะได้บุกเลยครับ ปาเรเดสไปทางด้านซ้ายครับไปแล้วติเบิร์นไปเอ็มบัปเป้แหม แหวกไปไม่ได้ครับต้องย้อนมาที่ Messi เข้าซ้ายวนไปวนมาจ้าเอกับลองเล่ครับแม่เจอเพื่อนร่วมทีมเก่า บุสเกตเห็นเดมเบเล่ขยับแต่วางลูกนี้ไม่ผ่านปาเรเดสครับ บอลเป็นของปารีสอีกครั้งหนึ่งเล่นสั้นๆจ่ายไม่ได้เปรียบครับเนย์มาร์โดนอันซูฟติแย่งไปแล้วครับให้เดปายให้อีกทีหนึ่งเดมเบเล่โดนปาเรเดส ยังทำหน้าที่ได้ดีนะครับเลอันโดปาเรเดสมิดฟิลด์ตัวรับของปารีส แล้วจะสวนเลยครับปารีสบอลอยู่ที่ Messi ครับฝากไว้เอ็มบัปเป้ให้เนย์มาร์ตั้งป้อมปั้นขวาติดบล็อกลองเล่ครับบอลเข้าทางฮาคิมิเบิร์นเข้าไปเกให้อีกทีหนึ่ง Messi ปั้นขวาอ้าวบอลฉลับเสาเข้าไปเลยครับ1-0บาร์เซโลนาของคุณจิมมี่ครับขึ้นนำแล้วเป็นการทำประตูทีมเก่าของเลียเนล Messi ครับ เป็นการเจอทีมเก่าครั้งแรกในเกม <laughs> ใน BCL แล้วกันอะใน BCL แล้วกันนะครับไม่ใช่ในชีวิตจริงนะในชีวิตจริงยังไม่เจอ โอ้โหแล้วก็ทำประตูได้นะครับจริงๆผมเชื่อว่า Messi ก็คงไม่ได้แสดงท่าดีใจแบบนี้นะถ้ายิงบาร์ซ่าได้นะครับ นี่ครับโอ้โห ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับบอลมันมาเข้าทางฮาคิมี่นะครับให้เกรนะครับแล้วก็ให้ที่ Messi จับซ้ายนะครับยิงขวามุมแคบผ่านบล็อกของปีเก้เข้ามาแล้วฉลับเสาเบียดเสานิดนึงนะครับเข้าประตูไปเอาละครับคุณจิมมี่ขึ้นนำคุณมานไปแล้วครับ1-0จากเลียเนล Messi ครับนาทีที่29 คูตินโญ่ไปที่บุสเกต เดมเบเล่ เดปายเบิร์นอ้าวเตะอัดเพื่อน <laughs> เตะอัดเนย์มาหนึ่งดอก เต็มหน้าเลยครับ โอ้โหไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ <laughs> จังหวะบอล <laughs> คูซาว่าครับเอ็มบัปเป้เนย์มาไปแล้วครับเอาคืนเลยครับเมื่อกี้เตะอัดหน้าพี่ใช่ไหมน้องหลุดไปแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับโดนเบียด บอลปิ้นเข้ามือของแทสเกนเนย์มาก็เจอทีมเก่านะจะว่าไป บอลเป็นของคุณมานได้บุกใหม่ครับ คูตินโญ่ โอ้ดูการวิ่งของคิมเพมเบ้ครับไปรอดักแล้วครับบอลมาถึงเดมเบเล่พลิกลูกนี้สวยครับพลิกแล้วแตะ ยังมีคิมเพมเบ้กมาดักได้ โอ้ช่วยกันซ้อนดีครับคู่เซนเตอร์ของปารีส เหลือ5นาทีสุดท้ายครับจะหมดครึ่งแรก นัดที่3นี่คือถ้าเกิดเสมอกันอีกก็ต่อเวลาพิเศษนะครับถ้ายังเสมออีกก็จะต้องตัดสินด้วยการโดนลูกจุดโทษนะครับ ประตูได้เสียเท่ากันนะฮะ2นัดที่ผ่านมา จะเป็นเพย์สุดท้ายของครึ่งแรกหรือเปล่าครับเป็นของบาซ่าครับเดอปายคูตินโยเบิร์นลูกนี้ได้เปรียบหรือเปล่าครับต้องออกมาไวๆเลยครับเกเรนาบัสแล้วบอมมากลางสนามอาจารย์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปนะครับคุณมานครองบอลเยอะกว่านะครับ 60% ต่อ 40% นะครับแต่ว่ายังหาจังหวะยิงไม่ค่อยเจอนะครับมีโอกาสยิงไปครั้งเดียวเองนะครับแล้วก็ไม่เข้ากรอบด้วยนะฮะส่วนคุณจิมมี่นะครับมีโอกาส2ครั้งนะครับก็เป็นประตู1ครั้งนะครับ เอาละครับมีการขยับมานั่งสำรองครับ ปารีสเนี่ยส่งมาร์ควินยอสลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับแล้วก็ขยับปาเรเดสนะครับออกไปทางขวานะครับ ถอด อิลิซาเกออกไปนะเกนี่ของคุณจิมมี่เนี่ยเป็น base player นะครับถูกถอดออกไปแล้วนะครับ ส่วนฝั่งบาซ่านะยังไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองครับยังใช้ชุดเดิมฮะเกมเริ่มในครึ่งหลังแล้วนะครับ เนย์มาร์ดีดให้กับ Messi แหมแรงไปหน่อยครับเข้าทางปีเก้ คูตินโญ่ครับออกมาทางด้านซ้ายเจอร์ดี้เอลบ้า อันซูฟาติเอายังไงดีครับมาตรงกลางเดยอง เดมไปได้เอ้าปล่อยบอลไหลแล้วไปเล่นบอลต่อครับจงใจหรือเปล่าไม่รู้ไหลลูกนี้เดอไป กะจะสไลด์บอล กดยิงนะฮะกลายเป็นสไลด์นะครับไม่โดนบอล บอลเป็นของปารีสครับ เนย์มาร์ ไหลลูกนี้ไวรัติสวยครับ เอ็มบัปเป้ไปให้ Messi เข้าซ้ายอ้าวไม่ยิงครับเอ็มบัปเป้ Messi ยิงบอล จังหวะแรกไม่ยิงนะครับแล้วยิงจังหวะนี้ก็เบาไป อ้าวเดยองเสียบอลให้กับไวรัติไปครับแล้วไหลลูกนี้เอ็มบัปเป้ Messi แตะแล้วโอ้ยเสียบแหม่ล้ำหน้าไปแล้ว คือ ถ้าไม่ล้ำหน้าเนี่ยก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าจะฟาวหรือเปล่า <laughs> จังหวะเสียบลูกนี้ อ้าวพลาดเลยครับยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับเอ็มบัปเป้แทสเกนฝันร้ายครับ โอ้ยวัยรุ่นปารีสแสบจริงๆครับลูกนี้รอดักอยู่นะครับแม่คนแสบนี่ไม่ใช่ เอ็มบัปเป้นะคนแสบนี่คือคุณจิมมี่นะครับดักลูกนี้ รู้ว่าคุณมาจะเล่นสั้นๆนะ ดักรอเลยครับพลาดเลยครับคุณมาน2-0ครับดูฮะโอ้แทสเกนโอ้โน่นคว่ำไปด้วยครับคน จ่ายแบบนี้ทำไม โอ้โหแล้วออกไปนอกกรอบเขตโทษด้วยนะครับใช้มือไม่ได้ต้องเอามือไขว้หลังนะครับแทสเกนเมื่อสักครู่นี้โดนลงโทษเลยครับ2-0ครับ เอาละครับความได้เปรียบเพิ่มไปทางฝั่งของคุณจิมมี่นะฮะ2ลูกครับ โอ้โหต้อง เรียกประตูตีเสมอให้ไวที่สุดนะครับฝั่งคุณมานนะครับ มีขยับมานั่งสำรองแล้วครับฝั่งบาซ่าครับเมมฟิสเดอปายถูกถอดออกไปครับส่งเซเจอร์กูนเกโรลงมานะครับแล้วก็คูตินโญ่ถูกถอดออกไปครับส่งลิกิพุสลงมานะฮะบอลอยู่ที่อันซูฟาติครับ โยกหลบสวยครับผ่านไหมอันซูฟาติผ่านฮาคิมี่ไปได้ครับแล้วหักเข้ามาลูกนี้ลิกิพุสยิงไหมได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหเนย์มาร์ต้องลงมาช่วยแล้วเคลียร์บอลมันไม่ไปไหนครับมาเลเดสต้องเคลียร์ให้พ้นเอาละครับพ้นเขตอันตรายแล้วจะสวนทันทีครับคือถ้าได้อีกลูกหนึ่งเนี่ยคุณจิมมี่น่าจะลอยลำเลยครับแต่ แม่จ่ายย้อนหลัง Messi ไปหน่อยครับ Messi ลงมาล้วงบอลแต่บอลออกขึ้นหน้าไปนะครับ ได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับคุณมานก่อนอื่นต้องเอาลูกแรกมาก่อนนะครับอเกโรครับออกมาที่เดส วนจ่ายลูกนี้เดมเบเล่ไปตรงพื้นที่ว่างครับสับ ใช้ลาโบน่าหยุดบอลแล้วก็บอลออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมของ บาร์เซโลนาครับ ลิกีปุสนะฮะลงมาใหม่นะครับเล่นลูกสูตรครับเซอร์จิโนเดสเบิร์นไปสาวสองอเกโรโคงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-2โอ้โหลูกสูตรครับ นี่ลงมาเป็น super sub นะครับเซอร์โจคูนเกโร ดูลูกเตะมุมครับนี่ตัวสำรองนะเตะมุมนิกิบุสลงมาแล้วเล่นลูกสูตรให้แบ็คขวานะครับ เป็นเซอร์จิโนเดสนะครับ เบิ้ล หยอดไปที่เสา2ครับ ตามสูตร ของเกมนี้เลยครับขึ้นคนเดียวครับไม่มีใครขวางเลยครับเอาแล้วครับ ลุ้นมันแล้วครับแบบนี้คุณมานตีตื้นมาแล้ว ขออีก1ประตูนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ค่อยว่ากันนะครับว่าจะแหมมีต่อเวลาหรือว่าจะจุดโทษหรือยังไงนะครับ กำลังใจมาแล้วครับแต่ที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่มนะฮะ คุณจิมมี่ก็คงไม่ยอมง่ายๆครับเอาแล้วบอล <laughs> ฉลับเลยยังเข้าทางเป็นบอลของบาซ่าแล้วครับต้องเน้นแล้วครับจังหวะนี้ของคุณมานออกไปทางด้านซ้ายครับอันซูฟาติคืนอเกวโรหลุดไปได้ครับหลุดโอกาสทองแบบนี้ยังไงครับแตะยิงกับขวาโอ้โห2-2ครับซาโจอเกวโรโอ้โหลงมาเป็นตัวสำรอง ได้2ประตูจากเขาคนนี้นะครับ เอาแล้วครับนี่เพื่อนร่วมทีมโอ้โหคอเบาๆครับหนักครับ 3-4 คน จังหวะเบิ้ลกับอันซูฟาตินะครับแล้วหลุดเลยฮะ โอ้โหจุดเกรงใจระหว่างคู่เซนเตอร์ครับ เอาละครับ เอาละเอาละเอาละ ประตูนี้เป็นประตูที่โคตรสำคัญของคุณมานนะครับกลับมาเสมอกันที่2-2ครับ ถ้า เสมอกัน90นาทีนะครับก็ต่อเวลาพิเศษไปอีกนะฮะถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษไปเลยครับหาผู้ชนะเข้ารอบต่อไปนะครับ เหลืออีกประมาณ10นาทีเศษๆครับ ได้มา2เสีย2ต่อเนื่องนะครับจ่ายลูกนี้ Messi ล้ำไหมไม่ล้ำครับลองเล่ยังผัวพันแล้วก็แย่งบอลกลับไปได้ครับบุสเกตจะสวนเลยครับบาซ่าอเกวโรจะ comeback กลับมารวดเดียวม้วนเดียวจบได้อีก1ลูกหรือเปล่าเลยครับบาซ่าของคุณมาน แล้วให้ลูกนี้โล่งเลยครับเดมเบเล่มีเวลาเปิดเข้าไปเข้าฮอตอเกวโรไม่ได้ครับ โอ้โหถ้าได้แฮตทริก3ลูกนี่ผมว่าจะเป็นปาฏิหาริย์ของอเกวโรแล้วก็ของบาซ่าคุณมาเลยครับกลับมาแบบ3ลูกรวดแต่เวลายังไม่จบนะฮะยังอยู่ที่ 2-2 ครับ Messi ให้ลูกนี้มาแรงไปหน่อยครับลองเล่ดักอยู่แล้วแล้วกำลังจะครบ90นาทีนะครับมีแววว่าจะได้ต่อเวลาพิเศษเลยครับอ้าวแต่ว่าเปรติไปขโมยมาแล้วไหลลูกนี้เอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้ เข้าไปเลยครับ ตัวเลขทดเวลาบาดเจ็บขึ้นพอดีเอ็มบัปเป้ยิงพอดีเลยครับ โอ้ลูกนี้ต้องชมมาโก้เวรัตติครับไปขโมยบอลมาจากเดยองนะครับแล้วจ่ายให้กับ เอ็มบัปเป้จับด้วยซ้าย หักเข้าขวาหนีเหลี่ยมสไลด์ของปิเก้นะครับเดี๋ยวดูครับ ไปขโมยมาแล้วแทงช่องนี้ดูครับแตะหักเหลี่ยมบล็อกของ เคราดปิเก้นะครับแล้วยิงนี่โคตรคมครับเกือบจะเข้าสามเหลี่ยม3-2ครับคุณเจเม่ยิงมา นาทีที่90+1ครับแล้วจังหวะเคลียร์เพนี้ของคุณมานครับเป็นเพสุดท้ายแล้วครับต้องเน้นเลยครับ ลีกิปุสให้อเกวโรได้ไหมไม่ได้ครับติดลามอส บอลมาถึงครึ่งสนามแบบนี้อาจารย์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปครับโอ้โห เกือบจะได้เห็นการต่อเวลาพิเศษของคู่นี้นะครับ <laughs> แหมบาดใจจริงๆครับ โอ้โหแต่สุดท้ายก็ต้องมีผู้ชนะนะครับสุดท้ายนะครับนัดที่3เป็นของปารีสครับ3-2นะครับสกอร์รวมคู่นี้นะครับ ปารีสของคุณจิมมี่ครับ7บาร์เซโลนาของคุณมาน6นะครับคุณจิมมี่ผ่านเข้าสู่รอบที่2ไปเจอกับแมนยูของคุณก้านะครับส่วนคุณมานยังไม่ตกรอบนะครับตกมาสายล่างก็มาเจอกับแมนยูของคุณโอ๊ตเช่นกันนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ